สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาชมรถขุดที่ถือว่าเป็นหนึ่งในที่สุดแห่งเทคโนโลยีการก่อสร้างยุคใหม่ กับ Kobelco SK350 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้บอกเลยว่าเครื่องจักรรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแข็งแรง ประสิทธิภาพความประหยัดเชื้อเพลิง และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม Kobelco นับว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมายาวนานในวงการเครื่องจักรก่อสร้าง โดยเฉพาะรถขุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความคุ้มค่า SK350 รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ให้กำลังสูงถึง 270 กว่าม้าแต่ในขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมหลายเปอร์เซ็นต์ Kobelco ใช้เทคโนโลยีระบบไฮดรอลิกแบบอัจฉริยะ ที่สามารถปรับแรงดันน้ำมันตามลักษณะงานจริง ไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินขุดหินหรือทำงานในเหมืองก็สามารถตอบสนองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกอย่างของ SK350 ปี 2026 คือห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ภายในกว้างขวางขึ้นเบาะนั่งปรับระดับได้หลายทิศทาง ระบบการสั่นสะเทือนดีขึ้นทำให้ผู้ขับทำงานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อยล้า แผงควบคุมก็ถูกย้ายตำแหน่งใหม่ให้อยู่ใกล้มือ ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อุณหภูมิ หรือแม้กระทั่งระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้า ด้านความปลอดภัย Kobelco ก็ให้ความสำคัญมากขึ้นตัวรถติดตั้งกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนสิ่งกีดขวางรอบด้าน ทำให้ผู้ขับมีมุมมองที่ชัดเจนลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในไซต์งาน ระบบดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อมีความร้อนสูงผิดปกติ และยังมีโครงสร้างห้องโดยสารที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก แข็งแรงทนทานสามารถปกป้องผู้ขับได้แม้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง อีกสิ่งหนึ่งที่ Kobelco ภูมิใจนำเสนอใน SK350 คือการลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ ซึ่งถือว่าเหมาะมากสำหรับงานในเขตเมืองที่มีข้อจำกัดเรื่องเสียง รถรุ่นนี้ถูกติดตั้งฉนวนกันเสียงและระบบควบคุมการสั่นแบบใหม่ ทำให้เครื่องทำงานเงียบขึ้นแต่ยังคงกำลังขุดมหาศาล ถ้าเรามาดูเรื่องโครงสร้างรถคันนี้ใช้เหล็กคุณภาพสูงน้ำหนักรวมประมาณ 35 ตันแขนบูมและอาร์มถูกเสริมความแข็งแรงพิเศษ ทนทานต่อแรงกดและแรงบิดสูงสามารถทำงานในสภาพพื้นที่หินแข็งได้โดยไม่เกิดความเสียหายง่ายๆ ระบบช่วงล่างก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความเสถียรมากขึ้น ใช้แทร็กขนาดใหญ่เพื่อการทรงตัวที่ดีแม้ในพื้นที่ไม่เรียบ ในด้านเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวก SK350 มาพร้อมระบบเชื่อมต่อออนไลน์ที่ผู้ประกอบการสามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของรถปริมาณน้ำมันชั่วโมงการทำงาน หรือแม้กระทั่งวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งาน เพื่อวางแผนการซ่อมบำรุงให้คุ้มค่ามากที่สุด สำหรับงานก่อสร้างในประเทศไทยรถรุ่นนี้ถือว่าเหมาะมากไม่ว่าจะใช้ในไซต์งานตึกสูงงานถนนงานอุตสาหกรรมหรือแม้แต่งานเหมือง SK350 ก็ตอบโจทย์ได้หมดด้วยกำลังเครื่องที่สูงแต่ใช้น้ำมันน้อยกว่าเดิมทำให้ต้นทุนการทำงานลดลงช่วยให้ผู้รับเหมาสามารถแข่งขันในตลาดได้ง่ายขึ้น จากที่ผมได้ทดลองใช้งานตัวรถตอบสนองได้ดีมากการควบคุมคันโยกนุ่มนวลไม่หน่วงมีความแม่นยำสูงเวลาขุดหรือยกของหนักก็ทำได้อย่างมั่นใจ แถมยังมีโหมดทำงานให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดกำลังสูงสุดสำหรับงานหนัก หรือโหมดประหยัดพลังงานสำหรับงานทั่วไป ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามความต้องการ ซึ่งเป็นจุดที่ช่วยให้รถรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นสูง เรื่องการบำรุงรักษา Kobelco ก็ออกแบบมาให้สะดวกยิ่งขึ้นฝาครอบด้านหลังเปิดกว้างทำให้เข้าถึงเครื่องยนต์และระบบต่างๆได้ง่ายจุดเติมน้ำมันจุดกรองอากาศและจุดเช็คของเหลวถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ ประหยัดเวลาในการตรวจสอบและบำรุงรักษาประจำวัน หลายคนอาจสงสัยว่าราคาของ SK 350 ปี 2026 อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แน่นอนว่าราคาสูงกว่า SK 200 หรือรุ่นเล็กทั่วไปแต่เมื่อเทียบกับกำลังขุดความแข็งแรงอายุการใช้งานและการประหยัดน้ำมันถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ประกอบการที่มองหารถขุดขนาดใหญ่ระดับ 35 ตัน สรุปจากที่ผมได้สัมผัส Kobelco SK 350 ปี 2026 ถือว่าเป็นรถขุดที่ครบเครื่องทั้งพลัง ประสิทธิภาพความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับผู้รับเหมาที่ต้องการรถขุดที่ใช้งานได้หลากหลายและคุ้มค่าระยะยาว ถ้าใครกำลังมองหารถขุดขนาดใหญ่สำหรับงานหนัก นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวจากช่อง Car Review ของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิว